เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม iDentity V อีกแล้วนั่นเองครับสำหรับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับทางด้านของทีมงาน iDentity V มีการปล่อยภาพ hunter หรือผู้ไล่ล่าคนใหม่ล่าสุดออกมาครับ มีหลายคนให้ความคิดเห็นมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนางเงือกหรือว่าผีพายน้ำนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูประวัติส่วนตัว แต่ก่อนที่ไปดูประวัติเนี่ยเรามาดูกันที่รูปร่างหน้าตากันก่อนครับสิ่งแรกที่ผมมองเห็นนั้นก็คือความสวยของ hunter ตัวใหม่ล่าสุดมีความคล้ายคลึงมีความสวยคล้ายๆกับบัดดี้ควีนหรือว่าแมรี่อยู่พอสมควรนะครับผมของเธอครับจะเป็นผมยาวมีการถักเปียนะครับผมแล้วก็บริเวณใบหน้าของเธอด้านซ้ายเนี่ยจะมีเป็นร่องรอยของทางด้านของเนื้อที่หายไปครับส่วนบริเวณตาด้านขวาครับจะคล้ายๆกับเกล็ดปลาเนี่ยอยู่ตรงแก้มของเธอด้วยครับถัดลงมานิดนึงครับบริเวณคอบริเวณหน้าอกด้านขวาและบริเวณเอวด้านซ้ายครับจะเป็นลวดลายคล้ายๆกับพวกสาหร่ายหรือว่าต้นไม้อยู่ในทะเลครับมือทั้งสองข้างของเธอครับจะคล้ายๆกับขี้ปลาครับมีพังผืดเกิดขึ้นครับแล้วก็ปลายเล็บเนี่ยค่อนข้างจะแหลมมากๆเลยส่วนมือขวาของเธอครับจะมีการถืออาวุธประจำตัวด้วยซึ่งอาวุธประจำตัวของเธอนั่นคือฉมวกนั่นเองเดี๋ยวเราจะได้เห็นปลายฉมวกบริเวณด้านหลังของเกรซครับจะมีคล้ายๆกับกระบุงครับที่เอาไว้ใส่ปลาผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่ากระบุงหรือว่ากระชอนหรือว่าอะไรสักอย่างครับ ทางด้านของชุดของเธอครับเป็นชุดเดรสยาวลงมาครับเป็นกระโปรงบานๆนิดนึงสวมใส่ทางด้านของเข็มขัดอยู่บริเวณตรงเอวนะครับผมและเลื่อนลงมาตรงนี้เราจะเห็นปลายฉมวกแล้วครับผมอาวุธประจำตัวของเธอนั่นเองครับ hunter ตัวใหม่ล่าสุดครับไม่มีการสวมใส่รองเท้าครับจะเป็นการเดินแบบเท้าเปล่าครับและนิ้วเท้าของเธอทั้งสิบนิ้วครับก็จะมีความแตกต่างจากมนุษย์หรือว่าคนทั่วไปครับจะมีความที่เรียวและแหลมมากกว่าครับทางด้านของหน้าแข้งของเธอครับก็มีทางด้านของเกล็ดปลาแล้วก็มีร่องรอยครับเป็นเหมือนคล้ายๆกับขี้ปลาเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับจะว่าไปครับทางเกตเนี่ยก็มีการปล่อย teaser ออกมาให้ดูตั้งแต่การชิงชนะเลิศ ซี โอ เอ สี่ แล้วนะครับผมซึ่งเราก็เคยทำคลิปไปแล้วผมจะพาทุกคนไปดูคลิปคลิปนั้นอีกหนึ่งครั้งโดยภายในคลิปที่เราได้ดูกันครับก็จะมีข้อมูลของ Survivor อีกสองตัวละครครับที่กำลังจะเข้ามาในโลก Identity Fight ส่วนทางด้านของตัว Hunter ครับมีการผ่านมาเพียงแค่แว็บเดียวครับนั่นก็คือการว่ายน้ำผ่านหน้าจอตรงนี้ไปนั่นเองเราสรุปภาพให้ทุกคนได้ดูครับเพื่อนๆจะเห็นปลายฉมวกมีผู้หญิงว่ายน้ำผ่านไปครับจากภาพที่เราเห็นก็คาดการณ์ได้เลยว่าน่าจะเป็นเกสหรือว่า hunter ตัวใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเข้ามานั่นเองครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเกี่ยวกับประวัติส่วนตัวของเกรซหรือว่าผีพายตัวใหม่ล่าสุดครับว่าเธอมีที่มาที่ไปยังไงครับแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างกับตัวเธอฮะณหมู่บ้านริมทะเลสาบแห่งหนึ่ง ผู้คนที่นี่หาเลี้ยงชีพด้วยการทำประมงมาหลายชั่วอายุคนในทุกๆปีจะเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นพายุโหมกระหน่ำที่หมู่บ้านแห่งนี้ปลามากมายต้องตายเพื่อเซ่นสังเวยภัยพิบัตินี้ทุกๆปีนานวันเข้าการหาปลาก็ยิ่งยากมากขึ้นเพราะเหล่าปลาน้อยใหญ่มากมายค่อยๆทยอยหายออกไปจากหมู่บ้าน อยู่มาวันหนึ่งมีตะกร้าใบใหญ่ลอยทวนกระแสน้ำทะเลมาติดยังหมู่บ้านแห่งนี้โดยภายในตะกร้าใบใหญ่นั้นมีเด็กผู้หญิงตัวน้อยอยู่ในนั้นด้วย มีครอบครัวชาวประมงครอบครัวหนึ่งรับเด็กน้อยคนนี้ไปอุปการะเลี้ยงดู โดยตั้งชื่อให้เธอว่าเกรซ ตัวเกรซเองเป็นใบ้พูดไม่ได้ แต่สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นพร้อมกับการมาของเด็กน้อยคนนี้ พอนับตั้งแต่เกรซถูกพบเจอในหมู่บ้าน ก็ไม่เคยเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นอีกเลย รวมถึงฝูงปลามากมายก็เริ่มปรากฏให้เห็น ชาวประมงหลายครอบครัวเริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้น จับปลาหาเลี้ยงชีพได้มากขึ้น จนทำให้หลายๆคนยกย่องว่าเกรซนี่แหละ คือเทพธิดาแห่งท้องทะเล ผู้ที่นำพาความโชคดีมาให้หมู่เกาะแห่งนี้ เวลาผ่านล่วงเลยไปหลายปี เด็กหญิงตัวน้อยที่มีนามว่าเกรซได้มีอายุครบ สิบเก้า ปีบริบูรณ์ ก็ได้เกิดเหตุภัยพิบัติเกิดขึ้นอีกหนึ่งครั้ง โดยครั้งนี้พายุได้ถาโถมใส่หมู่บ้านอย่างหนัก แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จนทำให้หลายคนในหมู่บ้านต่างเชื่อกันว่านี่คือการถูกลงโทษจากพระเจ้าองค์จริง โดยสาเหตุที่คนในหมู่บ้านนั้นไปนับถือและให้ความเคารพต่อเกต และเรียกเกตว่าคือเทพธิดาแห่งท้องทะเล ผู้คนในหมู่บ้านมากมายจึงจับเกตสาวน้อยผู้ที่เคยเป็นเทพธิดาแห่งท้องทะเลแห่งนี้ ไปเป็นเครื่องสังเวยต่อพระเจ้าองค์จริง เกตพยายามที่จะขัดขืน แต่ด้วยการที่เธอนั้นเป็นใบ้และพูดไม่ได้ จึงไม่สามารถขัดขืนผู้คนในหมู่บ้านได้ เกตโดนชาวบ้านจับตัวมัดอยู่กับทางด้านของสมอเรือ ห่ออีกชั้นด้วยอวนดักปลาและสุดท้าย เอาฉมวกอันแหลมคมแทงไปที่ขาของเกตให้เป็นแผล เพื่อไม่ให้เกตนั้นว่ายน้ำออกมาจากอวนได้นั่นเอง และภาพสุดท้ายที่ทุกคนในหมู่บ้านได้เห็นนั่นก็คือ สาวน้อยที่เคยเป็นเทพธิดาแห่งท้องทะเลของเขากำลังค่อยๆจมลงสู่ก้นทะเลลึก